สวัสดีครับเจอกับร้านต้อม SJ Sound ขอนแก่นครับผมชุดนี้ชุดยอดนิยมครับพี่น้องนะครับ EXAD ยกชุดยกล่ำเลยครับผมพี่น้องนะครับขวัญใจ เอฟ ซี โสเจงเศร้าต้อง EXAD ยกชุดครับผม นะครับมาดูดอก sub สิบสอง นิ้วนะครับ EXAD SJ Super Series นะครับผมสิบสอง นิ้วนะครับเขาเห็นเป็นตู้หลังเบาะนะครับเราเก่งเลยในตู้หลังเบาะนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเป็นสะดือ นะครับสะดืออ่าใหญ่นะครับผม ก็เป็นสเปคของของร้านเลยนะครับผมอ่ะมาดูชุดเสียงกลางเราก็ใส่นะครับแปดนิ้วสองคู่นะครับประตูหน้าแปดนิ้วแล้วก็กล่อง mobile นะครับ power ขับ sub นะครับ พันห้าจุดหนึ่ง นะครับผม power ขับ sub แล้วก็เป็นปีเอ็กซ์ตัวแดงล่าใหม่มาใหม่ล่าสุดนะครับผมพร้อมแหลมตัวนี้เลยนะครับผม ขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นชุด power ขับชุดเสียงกลางนะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ห้าร้อยจุดสี่ นะครับตัวนี้โอ้โหทรงพลังแรงโหดนะครับอ่ามาดูด้านในกัน อันนี้แปดนิ้วนะครับที่เป็นงานติดตั้งของพวกเรานะครับเน้นงานเดิมเรียบหรูดูแพง นะครับนี่คือคำว่าเรียบหรูดูแพงนะครับดู power นะครับการวาง power ทั้งสองตัวนะครับยกเบาะขึ้นได้เรียบนะครับผมเรียบๆเลยนะครับดูตู้หลังนะครับดูตู้หลัง อันนี้ตู้หลังเบาะนะครับดูองศานะครับการเก็บงาน เนียบครับพี่น้องนะครับรุ่นนี้นี่โอ้โหมหาศาลนะครับผมเสียงเบสนี่มหาศาลนะครับอันนี้เป็นอ่า พอตนะครับผมแล้วก็มาดูข้างหน้านะครับมาดูข้างหน้า การเก็บฟิวนะครับเป็นแท่นแยกแบบนี้นะครับผมเรียบร้อย นะครับผมก็เป็น ชุดนะครับการติดตั้งอ้าวมารีวิวนะฮะอ๋อกล่องโมบายก่อนนะครับรีวิวกล่องโมบายนะครับมีปลั๊กสเปคคอนนะครับให้อย่างดีแล้วก็มีโลโก้ร้านนะครับใส่นะครับเรียบร้อยนะครับผมมีหูหิ้วด้านข้างแล้วก็มีไฟเป็นเอกลักษณ์นะครับของทีมงานอยู่แล้วนะครับผมนี่ อ่ามารีวิวกันครับผมอยู่ในระยะไกล นะครับระยะสิบเมตรนะครับฟังเสียงแซกโซโฟนหวานๆเบสนุ่มๆนะครับผม นะครับ คุณภาพของเสียงนะครับ ในงานติดตั้งนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ งานติดตั้งต้องมาก่อนนะครับผมสำหรับแบรนด์ลำโพงต้องมาที่หลัง งานติดตั้งเยี่ยม แบรนด์ก็ต้องตามมางานติดตั้งไม่ดีจบนะครับผมไม่ใช่ว่าถือแบรนด์แล้วเสียงไม่ดีนะครับผมอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานโสเจ๊งซาวด์ครับผมแก้ว